แม่พี่น้องช่อง Simon NL channel วันนี้เด็กๆเลิกโรงเรียนแล้ว เจ้าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตก แซมแซแซมแซอยู่พี่น้อง ข้าบอกแก้วมาเบิ่ง ขามไฟแดง ฝนตกพี่น้องจ๋า เปียกข่อยคือเก่าอีกแล้ว นี่แหละไฟแดงที่ข่อยจะข้าม เด็กน้อยเลิกโรงเรียน บรรยากาศ ฤดูใบไม้ร่วง เห็นบ่พี่น้อง ข้ามไฟแดงก่อนเด้อ ไฟแดงว่าเราพี่น้องจ๋าฟังทั้งพุ่นที่คอยข้ามมา เบิ่งบรรยากาศ <laughs> เอาบรรยากาศ เข้าหน้าหนาวประเทศฮอลแลนด์มาให้เบิ่งพี่น้อง ฝนกระตกแซะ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  สองเด็ก <laughs> ฝนตกเอาของปิดไว้ รถบ้านบ้านเขา แหม หิวข่าววะสิมันสิมัน หิวข่าววะ ลูกคอยหิวข่าวพี่น้องจ๋า สภาพขามไฟแดงฟังทั้งพูดมาฟังทั้งพี่ อันนี้ไฟแดงไงพี่น้อง ที่ว่าคอยขาม เราจะพาไปขามอีกรอบนึงพี่น้อง พี่น้องใบไม้สีเหลืองเป็นตาขอเหล็กว่าพี่น้อง <laughs> เห็นใบไม้สีเหลืองๆอองตองจังซี่ก็สิว่าต้นไม้แปลกประหลาดเนาะพี่น้องบ่แม่นเด้อค่ะเด้อใบไม้มันจะร่วง เห็นบ่สีเหลืองพี่น้อง เตียวเลขเลยพี่น้องผู้ใดที่ว่าต้นไม้แปลกประหลาด <laughs> สีเหลืองสีส้มยิ่งเมืองนอกดังหลายต้นพี่น้อง เบิ่งสองแสบข่อยก่อน ตาเอ <laughs> ซีมอนลบแล้วพี่น้อง ฝนลิ้น กางเกงกับสันแล้วกางเกงอะ ตามมาพี่น้องไปต่อจ้าแอนเต้น เพราะว่าดูดออกใบไม้ร่วงเสร็จแล้วก็หิมะก็สิตก แต่ว่าทรงปีนี้จะเป็นตาตกหลายบ่เนาะหิมะ รอลุ้นด้วยพี่น้องเอ้ยอีกบ่กี่เดือน พักเบรกก่อนพี่น้องฝนลิ้น พักเบรกก่อนลิ้นแซะๆ ตะเอ อากาติก เล่นเล่นแล้วเอาคีโพออกขี้มัน อาชีมัน จ้าเอ เอานอนเกียร์นอนเกียร์ อัตตาเอ ลูกข่อยเสียใจแล้วพี่น้อง อันนอนเกียร์อัตตาเอ ใส่ว่า ไปเรื่องไปเรื่องเรียนนั่นเมื่อยวะเนาะอัตตาเอ เสียใจแล้วพี่น้องลูกข่อย อัตตา มาขยอก เอาอัตตาเอ อัตตาเอ เอาอัตตาเอ ว้า อัตตาเอ โอ้เสียงเรือความพี่น้องจ๋า <laughs> อัตตาเอ ไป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  ต้นไม้พี่น้อง สีเหลืองๆอำลามอำลาม แม่นนี่อย่างเนาะ เฮ็ดหยัง ฮาจ๊ะจ๊ะ ฮาจ๊ะจ๊ะ ฮาย ฮาจ๊ะจ๊ะ หัวเราะกึกๆพี่น้อง ถึงไฟแดงแล้วพี่น้องจ๋าอีกอันนึงจะขามไปบ้าน <laughs> ขามไฟแดงได้พี่น้องจ๋าขามไฟแดง
Is oranje.
ไฟแดงที่ว่าข่อยต้องขาม ชุบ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  นี่พี่น้องไฟแดงตรงนี้แหละข่อยต้องขามอีกรอบนึงได้พี่น้อง เอาขามไฟแดงวู้ ไปเลยพี่น้องจ๋า จิ้ว ขามมาแล้วพี่น้อง <laughs> เดินกลับบ้าน ชุบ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  ระบบกล้องคอยพี่น้องจ้ะแล้วก็ไปไอ้เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมแล้วจ้ะพี่น้องเอาบ๊ายบายพี่น้องคนแน่
Bye bye.